Aurora Crest Express เป็นรถไฟความเร็วสูงรุ่นพิเศษที่ถูกออกแบบขึ้นเพื่อนำเสนอประสบการณ์การเดินทางที่ผสมผสานความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเข้ากับความงามทางธรรมชาติของเส้นทางที่รถไฟแล่นผ่าน จุดกำเนิดของโครงการนี้เริ่มต้นจากแนวคิดที่ต้องการสร้างรถไฟที่สามารถเชื่อมต่อเมืองหลักกับพื้นที่ชนบทที่มีทิวทัศน์งดงาม พร้อมทั้งยกระดับการเดินทางให้เป็นมากกว่าวิธีการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นประสบการณ์การเดินทางที่ผู้โดยสารสามารถสัมผัสได้ถึงวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามา เทคโนโลยีล้ำสมัยความสบายและความปลอดภัยสูงสุดในทุกช่วงกิโลเมตรที่รถไฟเคลื่อนตัวไปข้างหน้า Aurora Crest Express ใช้เทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบไฮบริดระหว่างแม่เหล็กกำลังสูงและระบบมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ช่วยให้รถไฟสามารถทำความเร็วได้ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปจนถึงความเร็วสูงสุดเฉลี่ย สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่รถไฟแล่นผ่าน เส้นทางส่วนใหญ่จะประกอบด้วยพื้นที่ภูเขา ทุ่งหญ้าแม่น้ำและโซนป่าอนุรักษ์ซึ่งเป็นเหตุผลที่ระบบรางได้รับการออกแบบให้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด ทั้งยังติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือนของพื้นดินและความเครียดของโครงสร้างรางที่ทำงานตลอดเวลา เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยในทุกสภาพภูมิประเทศ ตัวรถของ Aurora Crest Express ผลิตจากโลหะผสมไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง ผิวด้านนอกเคลือบสารนาโนที่ช่วยลดแรงเสียดทานกับอากาศ ทำให้ประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนระหว่างการวิ่ง นอกจากนี้ดีไซน์ภายนอกยังได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นสายของแสงออโรราที่เคลื่อนไหวเหนือขอบฟ้าในเขตเหนือของโลก เส้นโค้งที่ต่อเนื่องของตัวรถทำให้เกิดความลื่นไหลทางอากาศพลศาสตร์ และแสงไฟภายนอกสามารถเปลี่ยนสีอัตโนมัติตามช่วงเวลา เช่นช่วงรุ่งอรุณจะเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน ช่วงกลางคืนจะเป็นโทนฟ้าม่วงคล้ายแสงออโรราที่เคลื่อนไหวบนท้องฟ้า ในส่วนของภายในรถไฟนั้น Aurora Crest Express ถูกจัดวางด้วยระบบแสงสว่างแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีและความสว่างอัตโนมัติตามความเร็วรถ ตำแหน่งของรถและช่วงเวลาของวันการเลือกวัสดุในห้องโดยสารจะเน้นไม้ธรรมชาติ ผ้าคุณภาพสูงและหนังสังเคราะห์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เก้าอี้ผู้โดยสารถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างแม่นยำ และสามารถเอนได้กว้างเพื่อการพักผ่อนยาวนาน หน้าต่างบานใหญ่แบบฉนวนสองชั้นทำให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวกว้างเต็มตาโดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงลมหรือเสียงล้อสัมผัสราง เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของ Aurora Crest Express ระบบ เอ ไอ ควบคุมเส้นทางจะประเมินข้อมูลจากเซ็นเซอร์กว่า สองพัน จุดทั้งในตัวรถและตลอดแนวรางเช่นสภาพอากาศอุณหภูมิความชื้นความเร็วลมสภาพรางระดับแรงดันอากาศและตรวจวัดการเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าที่อาจเข้ามาใกล้เส้นทาง ทุกข้อมูลเหล่านี้ถูกประมวลผลแบบเรียลไทม์และระบบสามารถสั่งชะลอหรือหยุดรถได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคนควบคุม เส้นทางหลักของ Aurora Crest Express ยาวกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เชื่อมระหว่างใจกลางเมืองขนาดใหญ่กับพื้นที่ธรรมชาติหายาก รวมถึงจุดท่องเที่ยวที่เข้าถึงได้ยากในอดีต เช่นหุบเขาที่มีภูเขาหิมะปกคลุมแม่น้ำสายใหญ่ที่หักเลี้ยวเป็นรูปตัว เอส เมืองโบราณริมทะเลสาบและอุทยานแห่งชาติที่ต้องมีการควบคุมจำนวนผู้เข้าชม การเดินทางด้วยรถไฟนี้ทำให้ผู้คนสามารถชื่นชมธรรมชาติได้โดยไม่กระทบระบบนิเวศ เพราะระบบรางถูกออกแบบให้ยกสูงเหนือพื้นป่าในหลายช่วง ลดการรบกวนสัตว์ป่าและต้นไม้ Aurora Crest Express แบ่งเวลาหยุดสถานีแต่ละแห่งอย่างแม่นยำ โดยเฉลี่ยหยุดระหว่าง สองถึงห้า นาทีในสถานีหลักแต่ในสถานีท่องเที่ยวเชิงวิวทิวทัศน์รถไฟอาจหยุดนานถึง สิบ นาทีเพื่อให้ผู้โดยสารลงไปชมวิว จุดจอดแต่ละแห่งจะมีจอมอนิเตอร์อธิบายความสำคัญของพื้นที่ สิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นอุณหภูมิและความสูงจากระดับน้ำทะเลช่วยเพิ่มความรู้ให้กับนักเดินทางทุกวัย ระบบโภชนาการบนรถไฟถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ มีครัวกลางแบบทันสมัยที่สามารถเตรียมอาหารสดใหม่ร้อนๆขณะรถไฟกำลังแล่นเมนูถูกออกแบบให้สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองต่างๆที่รถไฟวิ่งผ่านเช่นอาหารสไตล์พื้นเมืองอาหารทะเลจากแม่น้ำในภูมิภาคเหนือ อาหารฟิวชั่นจากเชฟผู้มีชื่อเสียง และมีตัวเลือกสำหรับผู้แพ้อาหาร ผู้ทานมังสวิรัติหรือผู้ต้องการอาหารแคลอรี่ต่ำนอกจากนี้ยังมีโซนคาเฟ่ที่จำลองบรรยากาศแสงออโรราด้วยเพดานเลดที่เปลี่ยนสีเคลื่อนไหวเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน อีกหนึ่งจุดเด่นคือโบกี้ชมวิวแบบกระจกใสระดับ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางขบวนรถมีระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ ผู้โดยสารสามารถยืนชมวิวภูเขาหิมะ ป่าสนแม่น้ำและหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กระหว่างเส้นทางได้แบบเต็มตาโดยพื้นเป็นกระจกนิรภัยหลายชั้นที่ให้ความมั่นใจและช่วยสร้างประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง Aurora Crest Express ยังมีโซนอเนกประสงค์สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการทำงาน โดยติดตั้งโต๊ะทำงานปลั๊กไฟความปลอดภัยสูงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเชื่อมผ่านดาวเทียม และฉนวนเก็บเสียงพิเศษทำให้ผู้โดยสารสามารถประชุมออนไลน์ ทำงานเอกสารหรือถ่ายโอนข้อมูลขนาดใหญ่ได้แม้รถไฟจะกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง ในด้านการอนุรักษ์พลังงาน Aurora Crest Express ใช้ระบบเบรกฟื้นพลังงานที่สามารถนำพลังงานจากการชะลอความเร็วกลับมาใช้ใหม่ได้ ระบบนี้ช่วยลดการใช้พลังงานรวมได้ถึง สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการเดินทางแต่ละครั้งอีกทั้งการใช้วัสดุรีไซเคิลกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในตัวรถยังช่วยลด carbon footprint ขององค์การผลิตรถไฟอีกด้วย ระบบควบคุมอากาศภายในรถไฟใช้ตัวกรอง สี่ ชั้นที่สามารถกำจัดฝุ่นระดับไมครอน เชื้อราสปอร์และไวรัสบางชนิดรวมถึงระบบปรับความชื้นให้อยู่ในระดับที่ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้เดินทางนานหลายชั่วโมง กลิ่นภายในรถไฟถูกควบคุมให้เป็นกลิ่นอ่อนๆของไม้ธรรมชาติช่วยลดความเครียดระหว่างการเดินทางในระยะไกล Aurora Crest Express ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วตั้งแต่เปิดตัว เนื่องจากให้ความสำคัญทั้งความเร็ว ความปลอดภัยความสบายความรู้และความสวยงามของธรรมชาติที่อยู่รอบข้าง ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อทำให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนรถไฟใดในโลก เมื่อ Aurora Crest Express พัฒนาไปสู่การเป็นระบบขนส่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูง สิ่งที่ทำให้รถไฟขบวนนี้โดดเด่นขึ้นอีก คือการนำเทคโนโลยีการจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนจริงมาใช้ในพื้นที่เฉพาะของรถไฟ โบกี้เสริมที่เรียกว่าโซนประสบการณ์เสมือนจริงช่วยให้ผู้โดยสารสามารถสัมผัสข้อมูลเชิงลึกของพื้นที่ที่กำลังเดินทางผ่านได้แบบโฮโลกราฟิก เช่นโมเดลสามมิติของภูเขาแม่น้ำ เส้นทางน้ำแข็ง และประวัติศาสตร์เมืองต่างๆที่รถไฟเคยผ่านในอดีตภาพทั้งหมดถูกฉายด้วยระบบเลเซอร์ความละเอียดสูงที่ติดตั้งบนเพดานและผนังรอบด้าน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนยืนอยู่ภายในพื้นที่จริง ในช่วงกลางคืน Aurora Crest Express จะลดแสงภายในรถลงและเปิดโปรแกรมแสงออโรราเคลื่อนไหวบนเพดานของโบกี้หลัก ภาพแสงสีเขียวม่วงและน้ำเงินเคลื่อนไหวอย่างช้าๆคล้ายการเต้นรำของแสงเหนือในท้องฟ้า ผู้โดยสารหลายคนเลือกใช้เวลาในช่วงนี้เพื่อถ่ายภาพ ชมวิวหรือพักผ่อนบนเก้าอี้ที่สามารถเอนราบได้จนเกือบเป็นเตียง มีผ้าห่มบางเบาและหมอนที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เส้นทางของ Aurora Crest Express ถูกแบ่งเป็นหลายโซนตามสภาพภูมิประเทศ แต่ละโซนมีลักษณะทางภูมิศาสตร์เฉพาะตัว เช่นโซนที่เป็นภูเขาสูงที่ต้องใช้ระบบรักษาเสถียรภาพพิเศษ โซนที่เป็นพื้นที่ราบยาวซึ่งรถไฟสามารถทำความเร็วสูงสุดต่อเนื่องหลายกิโลเมตร และโซนพื้นที่คุ้มครองซึ่งมีการติดตั้งระบบตรวจจับสัตว์ป่าโดยเฉพาะ เซ็นเซอร์อินฟราเรดและไมโครเวฟใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของสัตว์ในระยะไกล ถ้าพบว่ามีสัตว์ขนาดใหญ่เช่นกวางหรือหมีเข้ามาใกล้รางระบบจะส่งสัญญาณเตือนให้รถไฟชะลอความเร็วโดยอัตโนมัติ Aurora Crest Express ยังใช้เทคโนโลยีรางแบบลอยตัวระดับต่ำในบางช่วง ซึ่งไม่ได้ยกสูงทั้งหมดแต่ใช้หลักการแม่เหล็กที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างล้อกับราง ทำให้การเดินทางเงียบขึ้นมากแม้ความเร็วสูง ขณะแล่นด้วยความเร็วระดับ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ผู้โดยสารสามารถถือแก้วน้ำบนโต๊ะและระดับน้ำจะนิ่งเกือบสนิท สิ่งนี้เป็นผลจากระบบลดแรงสั่นสะเทือนแนวดิ่งและแนวข้างที่ทำงานแบบคู่ขนาน ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่บนรถไฟจะคอยตรวจตราความเรียบร้อย พวกเขาผ่านการฝึกอบรมหลายเดือนทั้งด้านการให้บริการ การจัดการภาวะฉุกเฉินและการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเฉพาะสำหรับขบวนนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนมีอุปกรณ์สื่อสารไร้สายที่เชื่อมกับศูนย์ควบคุมรถไฟและศูนย์ข้อมูลกลาง ทำให้สามารถรับข้อมูลสถานการณ์ต่างๆแบบเรียลไทม์ เช่นพายุฝนความดันอากาศที่ลดลงอย่างรวดเร็ว หรือความผิดปกติของราง Aurora Crest Express ยังได้รับการออกแบบให้รองรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม รวมถึงผู้สูงอายุและผู้พิการทุกโบกี้มีพื้นที่สำหรับวีลแชร์ ทางลาดพื้นเรียบห้องน้ำที่มีราวจับและปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่ที่ติดตั้งในจุดสำคัญ นอกจากนี้ยังมีระบบอ่านประกาศด้วยเสียงแบบหลายภาษา พร้อมซับไตเติลบนหน้าจอที่แสดงข้อมูลการเดินทาง ความเร็วปัจจุบันระดับความสูงและสภาพอากาศด้านหน้าในระยะหลายกิโลเมตร จุดพักหลักตามเส้นทางของ Aurora Crest Express ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองที่มีความสำคัญด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ เมื่อรถไฟจอดในแต่ละสถานีผู้โดยสารสามารถเลือกลงไปสำรวจย่านใกล้สถานีซึ่งมีศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยว ร้านขายของที่ระลึกและนิทรรศการขนาดเล็กที่อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่นั้นๆ บางสถานีมีจุดชมวิวพิเศษที่ถูกออกแบบให้มองเห็นหุบเขาขนาดใหญ่และแม่น้ำสายหลัก ผู้โดยสารจึงสามารถใช้เวลาระหว่างพักสถานีเพื่อถ่ายภาพหรือเก็บข้อมูลได้ อาหารบน Aurora Crest Express เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาเช่นเมนูตอนเช้าที่มีอาหารเบาๆอย่างขนมปังอบสดผลไม้ตามฤดูกาลและกาแฟคั่วพิเศษจากพื้นที่สูง ช่วงบ่ายมีเมนูสุขภาพอย่างซุปผักสดอาหารไขมันต่ำและขนมหวานจากผลไม้พื้นเมืองส่วนบนมื้อค่ำมักเสิร์ฟอาหารแบบ full course ที่คัดเลือกวัตถุดิบจากท้องถิ่นเพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสรสชาติประจำภูมิภาคที่รถไฟวิ่งผ่าน การจัดเตรียมอาหารทั้งหมดทำในครัวแบบลดแรงสั่นสะเทือนซึ่งติดตั้งข้อต่อยืดหยุ่นเพื่อป้องกันภาชนะเคลื่อนตัวเมื่อรถไฟแล่นความเร็วสูง จุดเด่นอีกอย่างของขบวนนี้คือระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ โซลาร์เซลล์แผ่นบางถูกติดตั้งบนหลังคาเพื่อช่วยลดภาระพลังงานจากระบบหลัก แม้ไม่ใช่แหล่งพลังงานหลักแต่ก็ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าได้ในช่วงกลางวัน โดยเฉพาะเมื่อรถไฟวิ่งผ่านพื้นที่ทุ่งโล่งที่มีแสงแดดแรง ระบบไฟฟ้าภายในรถไฟยังสามารถตัดเปลี่ยนอัตโนมัติเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นไฟดับในบางโบกี้หรือแรงดันไฟฟ้าตก Aurora Crest Express ยังเชื่อมเครือข่ายกับสถานีต้นทางและปลายทางผ่านระบบควบคุมกลาง ผู้ควบคุมสามารถติดตามตำแหน่งรถไฟ ความเร็วและสถานะของระบบต่างๆ ได้ตลอดเวลาผ่านแผงควบคุมที่แสดงเส้นทางแบบกราฟิก สาม มิติ หากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นแผ่นดินไหวระดับอ่อนหรือการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ ระบบจะส่งคำสั่งหยุดหรือชะลอรถทันทีและแจ้งผู้โดยสารในเวลาเดียวกัน ผู้โดยสารที่เดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ เช่นครอบครัวหรือทัวร์ท่องเที่ยวมักเลือกโบกี้ครอบครัวซึ่งมีพื้นที่เปิดโล่งเพื่อให้เด็กๆสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกมีเกมเสมือนจริงและจอภาพขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ วัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเส้นทางที่รถไฟวิ่งผ่าน ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางเพื่อพักผ่อนมักเลือกห้องส่วนตัวที่สามารถปรับแสง เสียงและอุณหภูมิได้ตามต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายระหว่างการเดินทาง Aurora Crest Express ยังมีระบบจัดการขยะอัจฉริยะที่แยกประเภทอัตโนมัติเมื่อผู้โดยสารทิ้งลงในช่องรับขยะ ขยะอินทรีย์ถูกบดและลดมวลลงก่อนถูกส่งไปยังสถานีปลายทางเพื่อกำจัดอย่างปลอดภัย ส่วนขยะรีไซเคิลเช่นกระดาษแก้วและโลหะจะถูกบีบอัดและเก็บในห้องพิเศษเพื่อนำไปรีไซเคิลต่อ สิ่งนี้ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และทำให้ Aurora Crest Express เป็นหนึ่งในรถไฟที่มีคาร์บอนฟุตพรินต์ต่ำที่สุด ในส่วนขององค์การสื่อสารผู้โดยสารทุกคนสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียมหลายดวง ทำให้สัญญาณเสถียรแม้ในพื้นที่อับสัญญาณ เช่นในหุบเขาลึกหรือระหว่างภูเขาสูง ผู้โดยสารสามารถถ่ายทอดสดวิดีโอคอลหรืออัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ได้โดยไม่สะดุด เนื่องจากระบบจะสลับสัญญาณไปยังดาวเทียมที่ใกล้ที่สุดแบบอัตโนมัติ ด้วยระบบทั้งหมดนี้ Aurora Crest Express ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟที่ใช้เดินทาง แต่เป็นแนวคิดใหม่ของการเดินทางที่ผสานประสบการณ์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและความรู้เข้าไว้ด้วยกันผู้โดยสารทุกคนที่ขึ้นรถไฟขบวนนี้ไม่เพียงแต่เดินทางผ่านภูมิประเทศที่สวยงาม แต่ยังได้รับความรู้ความผ่อนคลายและแรงบันดาลใจจากธรรมชาติระหว่างทางอีกด้วย